สวัสดีค่ะตรงโน้นก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนเนี่ยหอมอร่อย อืมณลินชอบ อาหารเย็นอาหารเย็นวันนี้นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะทอดหมูตำแตงค่ะณลินออเดอร์ทอดเนี่ยค่ะ หมู ทอดหมูทอดหมู ตำแตงมานี้ว่าสั่น จัดให้ค่ะ ที่เราสับไว้เรียบร้อยค่ะ มันได้กินกับข้าวสวยนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ ทางนี้ก็ทอดหมูนี่ค่ะณลินชอบกินหมูทอดนะคะ หมูทอดค่ะ หมูทอดพ่อบ้านน้องณลินชอบมากนะคะเมนูนี่ เมนูนี่ คนในครอบครัวของแม่บ้านนี่ชอบอีหลีค่ะชอบมากค่ะ โอ้หอม หอม อืมดูค่ะเครื่องเรียบร้อยเอาแตงลงเลยค่ะ เอาแตงลงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูข้างหลังทอดหมูค่ะ โอ้ยหอม หมูทอดกระเทียมไก่ดำเยอะๆ ตำแตงได้ค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ อาหารมื้อเย็นง่ายๆสไตล์แม่บ้านในน้องณลินนะคะตำแตงหมูทอดนะคะนี่ขอตัวนั่งกินอาหารเย็นแป๊บนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะณลินเรียบร้อยลูก เรียบร้อยลูกมาดูลูกมาดูหอมๆนี่ลูก ตำแตงหอมๆหมูทอดด้วยลูก ตำแตงหมูทอดเห็นไหมสวัสดีค่ะตรงโน้นก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน เนี่ยหอมอร่อย อืมณลินชอบโอ้ย ขอตัวกินอาหารเย็นแป๊บนะคะเนาะเพื่อนๆที่รักค่ะ
No.
หาง บายกุ๊กกี้
Oh.
ณลินไปโรงเรียน
Uh, can you charge the tablet, please?
Yes dear bye
Bye.
ส่องหน้าต่าง พ่อออกไปส่งณลินไปโรงเรียนหน้าปากซอยไปรถขึ้นรถโรงเรียน ทุกเช้าค่ะ อืม ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปแล้ว มองจุดสุดทางนะคะคุณนะ อาเรียม ดอกอาเรียมนะคะกำลังกำลังโผล่ดินขึ้นมา ส่วนแมกโนเลียค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้จะได้เชยชมก่อนเพื่อนค่ะ ปีออกมาแล้ว บรรยากาศธรรมชาติหลังบ้าน ทำธุระเสร็จเลยวิ่งมาเลย <laughs> คักบ่ นั่นแหละ เอาลงมาออกไปเดินเรียบร้อยค่ะมาในบ้านค่ะมาส่งของพอดีค่ะ มาส่งของพอดีแม่บ้านสั่งของจาก ชีอินมานะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูว่าแม่บ้านสั่งอะไรมาบ้าง มาดู ตัวแรกเลยถุงแรกเลยค่ะ จากเว็บไซต์ชีอินนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ดูนะคะ ให้ดูถุงแรกมาดูกัน ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทั้งหมดสิบถุงนะคะเพื่อนๆค่ะสิบถุงจากชีอินเว็บไซต์มาดูกัน ถุงแรกเป็นเดท เป็นเดทสีขาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เดทสีขาว มากับเสือคลุมนะคะเพื่อนๆค่ะ มากับเสือคลุม นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ เสือคลุมประมาณเนี้ยค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักมากเลยดูค่ะเสื้อ ถุงแรกมาดูถุง มาดูถุงที่สอง นี่เป็นเสื้อไหมพรม เป็นเสื้อไหมพรม น่ารักค่ะ น่ารักใส่กับกระโปรง กระโปรงหรือกางเกงขาสั้นสวยอ่ะ คุกกี้สวยฮะ สวย ถุงที่สอง ถุงที่ตัวที่สามเป็นเดทเหมือนกันนะคะแม่บ้านจำได้เป็นเดทค่ะ อุ๊บ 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 อืม ตัวนี้ก็น่ารักดี ตัวนี้ก็น่ารักดีค่ะ เป็นเดทประมาณนี้นะคะเป็นเดทประมาณนี้ เดทยาวน่ารัก สวยอ่ะ สวย ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปก็เป็นเสื้อนะคะ โอ้ยเสื้อก็น่ารักดี เสื้อก็น่ารักดีค่ะ มันซื้อมาคู่กับกางเกงนะคะคู่กับกางเกงตัวนี้ คนละสี อันนี้เป็น ขาวดำอันนั้นเป็น ฟ้าขาว มันจะ ซื้อ มันซื้อมาคู่กัน กับกางเกงตัวนี้ กางเกง ประมาณนี้นะคะ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆมาเร็วๆ นี่ก็เป็นเดทเหมือนกันนะคะมากับเสือคุ้มเหมือนกันค่ะ น่ารักอ่ะเป็นสีขาวเหลืองๆเป็นเหลืองๆอ่อนๆ เป็นอย่างเงี้ย มานี้นะคะ มาเป็นเสื้อสายเดียวแล้วก็มีเสื้อคลุม มีเสื้อคลุมไหมคะ คลุม ไม่อะไรเนี่ยจำไม่ได้ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร อ๋อเป็น สุด เชิ้ตกางเกงค่ะสุดเชิ้ตกางเกง สุดเชิ้ตกางเกง มาเนี่ย แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ก็เป็นชุดเดท เป็นชุดเดท นี่ก็เป็นชุดเดท อ๋อน่ารักดี น่ารักดี เนี่ย ใส่ได้ไหมเนาะเนี่ย สวย ตัวสุดท้าย โอ้ยเหลืออีกสองตัวมาดูตัวสอง อืม เป็นเสื้อ มาดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็เป็นเสื้อ จริงๆทั้งหมดที่แม่บ้านชอบมาสิบตัว เปิดถุงช็อปกับแม่ปางจากซีอินนะคะคุณแฟนที่รักค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปลองดีกว่า เปิดให้ดูแล้วคุณแม่บ้านขอตัวไปลองข้างบน ไปแล้ว